ใจ จะฉันนั้นโชคร้ายผู้ใดจะเห็นใจ ความรักความสนใจมีบ้างไหมโปรดแบ่งปัน เพราะฉะนั้น ฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจใคร
ผมมองถึงว่าการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วก็เอาอะไรหลายๆอย่างมารวมกันเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไรเงี้ยครับ
นี่คือเสียงของหนุ่มป.โทรัฐศาสตร์จากรั้วพ่อขุนรามวัย 32 ปี ที่ยอมหันหลังให้กับงานดีเงินเดือนสูง เดินตามฝันอยากมีร้านอาหารกับใจรักด้านเกษตร จึงนำสองอย่างมารวมกัน ท่ามกลางเสียงผู้คนรอบข้างทักท้วงว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาเกษตรกับบันเทิงมารวมกัน แต่วันนี้หนุ่มมาดกวนหัวใจสีเขียวเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าทำได้แค่ลงมือทำด้วยการแบ่งสัดส่วนพื้นที่อย่างลงตัว ร้านอาหาร 70 เกษตรอินทรีย์ 30 เลี้ยงไก่ เป็ด นกกระจอกเทศ และปลา ขุดบ่อน้ำใต้ร้านคลายร้อน ประดับร้านด้วยของเก่า ทำให้ลูกค้าที่เข้าร้านย้อนวัยจำวันวานได้เป็นอย่างดี
ผมอยากให้ลองมองภาพใหม่อะครับเกี่ยวกับพวกการทำสถานบันเทิงหรือว่าร้านอาหาร สภาพแวดล้อมที่อยู่ในธรรมชาติผมก็เลยคิดว่า จริงๆอะเราเปิดแล้วเนี่ยมันก็ยังได้กำไรกับมันแต่ว่าเราก็ต้องหันมาใส่ใจกับธรรมชาติโดยที่ไม่ทำร้ายเขาด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ดังนั้นการประกอบธุรกิจอย่างยั่งยืน กำไรคงไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด แต่ความสุขบนความพอและเผื่อแผ่ กับจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม คือแนวทางการอยู่ร่วมกันของโลกใบนี้ รักโลก รักชีวิต